เอาไป รอไปด้วย
โอ้ยโอ้โหป๋า
ท่านออกหลวงท่านออกหลวง เรื่องนี้ดีไว้พรุ่งนี้เล่นอีก
ด้วยอารมณ์โมโหของคุณนายแสงดาวท่านผู้ชมที่เคารพเรื่องราวเกิดขึ้นกันอลหม่าน
ทำไมเนี่ย ดาว หลีกไปทำไมดาวทำแบบนี้ ทำไมเนี่ย
มึงพูดเลย มึงเป็นมวยกูเลย งานสายตากูเป็นไหม มึงเคยดูช่อง11ไหม ที่เขามีหมอบ้านอยู่ริมจอ ที่หาย วิ่งยี่ไปดูอายุกูเลย3 รอบ8 รอบ ยังจะชนอีกมึงนี่ มานะ รุ่นนี้ยังจะให้กูโค้งโค้ง เลวจริงๆ แล้วกูจุกท้องใครจะรับผิดชอบ
ก็เธอทำไมทำแบบนี้แล้ว
ทำอะไร
ก็คนต่างเมืองเข้ามาบ้านเราก็เหมือนแขกถึงยังไงพี่ก็อยู่กับเธอ
คุณแน่ใจได้ไงคุณจะมาทำอย่างนี้ได้ไง ฉันอุตส่าห์รอคุณคุณไปรับทัพจากศึกดูสิกลับมามีใครตามมาก็บอกว่าเป็นเมียฮะไม่รู้จะเป็นคนยังไงฉันไม่ใช่เมียคุณได้ไงคุณให้เกียรติฉันหน่อยสิฉันอยากจะรู้นะผู้หญิงคนนั้นมันมีดีอะไรฉันน่ะต้องตั้งตารอนั่งรอนอนรอตะแคงรอคว่ำรอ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 นั่นแหละแล้วคุณก็เป็นอย่างนี้เลยแต่ฉันจะบอกก่อนนะฉันเก่งฉันน่ะ
โอ้ ดาวของพี่ ดีจริงๆ
นี่นะ มีใครจะทำอะไรกูอีกไหม นะ
ไม่มีใครทำ
มึงไปเรียกมาทีเดียวลง เรียงคิวไป
ทำอย่างนี้ไม่ถูก
หากูมากระทืบเหรอ
ทำอย่างนี้ไม่ถูก
มันไม่ถูกให้เกียรติหน่อย
ตบหน้าเมียหลวงให้เกียรติเมียน้อย
ใช่ ใช่
ทั้งที่เมียหลวงมาก่อนแท้ๆรักเมียน้อยตบเมียหลวง
มาก่อนเลย หลบฉัน
อะไรเนี่ยทำอย่างนี้อย่างไร
มันอะไรกันเนี่ย มันอย่างนี้ไม่ถูก
ฮะ อะไรเนี่ย
เดี๋ยว ตกลง ถ้าฉันไม่มาใครเป็นวะตัวนี้ ฮะ มึงตีกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ กูเป็น เมียน้อยมากระทืบกูกูเป็นเมียหลวงมากระทืบกูนะ ฮะ